นักร้องหนุ่มชื่อดัง ควงภรรยาเคลียร์ข่าวแชทหลุดมีเมียน้อย อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน และใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างแฮปปี้สำหรับนักร้องหนุ่ม เท่ห์-อุเทน พรหมมินทร์กับภรรยาสาว คุณโนย โดยนานๆทีเราจะได้เห็นทั้งคู่ออกมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตคู่ของพวกเขาให้ได้ทราบกัน ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาควงแขนเปิดใจในรายการ Club Friday Show เหตุการณ์แชทหลุดว่าแอบมีภรรยาน้อย หากไม่สามารถหาหลักฐานมาพิสูจน์ความจริงได้ อนาคตชีวิตคู่คงต้องจบลง ฟังเรื่องราวพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเจ้าตัว หลายคนอาจจะมองว่าเท่เจ้าชู้ แต่เจ้าตัวบอกเลยว่าผมคุยทีละคนครับ ส่วนตอนที่ยังไม่มีแฟนที่เห็นคุยหลายคน อย่าไปนับ เพราะยังไม่มีใคร เรื่องแชทหลุดแอบมีภรรยาน้อย เท่ห์ อุเทนตอบว่ามันเป็นไปได้หรอ คือแชทนัดกันว่าเดี๋ยวพี่ไปใต้อาทิตย์หนึ่ง เราจะไปนอนริมทะเลด้วยกันนะ เดี๋ยวพี่โอนเงินให้ก่อน เราก็นึกในใจ 2 คืนก็โดนโทรตามเละแล้ว ถ้าพี่ไม่สามารถหาหลักฐานมาพิสูจน์ได้ อนาคตพี่เละเลยนะ เราก็บอกเขาว่า แม่พี่ พี่สาวพี่ หลานพี่ ลูกพี่ใครจะดูแลเขา น้องมีพ่อแม่ไหม ถ้าวันนี้พี่แจ้งความเอาเรื่องน้องจริงๆ น้องติดคุก ใครจะเลี้ยงพ่อแม่น้อง น้องเขาก็นั่งตาแดงเลย แล้วเท่คิดว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ไหม เหมือนมีภาพติดในสายตา หรือในความทรงจำของบางคนที่เขาบอก เท่ได้ตอบว่าแต่อันเห็นผมคนเดียวมาตลอดใช่ไหม คนนั้นแล้วก็อีกคน คือช่วงที่เราไม่มีแฟนอย่านับ เพราะว่าเราคุยกันหลายๆคนได้แต่ก็อย่าไปนับ แต่เชื่อไหม เท่เคยกล้าสาบานครั้งหนึ่ง แต่อันนั้นเป็นเรื่องของความรักครั้งแรก คือความรักของเรามีปัญหา มีข่าวว่าเจ้าชู้ เรามีคนอื่นเลยสาบานใช่ไหมว่าไม่ได้ทำ เท่ได้ตอบว่าประมาณนั้นครับ ถ้าสิ่งที่เราสาบานแล้วเราทำผิดจริง ให้เท่เสียชีวิตภายใน 7 วันเลย เท่พูดอย่างนี้เลย แล้วเท่ก็ร้องไห้ออกจากบ้านมาเลย แล้วก็เลิกกันเลย ตอนนั้นเนี่ยเขาก็คงหมดกับเราแล้วจริงๆ เขามีทางเลือกที่ดีกว่า ซึ่งเราก็ไม่ทราบ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com